สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีวันนี้วันที่ 22 กันยายนนะคะ 2564 วันนี้เราจะมาเรียนวิชาสังคมศึกษานะคะ เรื่องของหน้าที่พลเมือง มีคำถามอยู่ 10 ข้อนะคะ แต่ว่าคำถามเนี้ยครู ทำไว้ในออนไลน์แล้วนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะต้องแข่งกันนะคะ มันจะอยู่ในโปรแกรมฟิสิกส์ นักเรียนเห็นอันนี้ไหมคะ
เห็นครับ
เห็นแล้วครับ
เดี๋ยวครูจะ กด
เห็นแล้วครับเห็นคำตอบครับ
challenge นะคะ challenge
ครับ
creating a game start โอเค อ่ะ ได้แล้วนะคะ ให้นักเรียนเข้านะคะ ให้นักเรียนเข้า เดี๋ยวครูส่งลิงก์ให้เนาะ
ค่ะ
ส่งลิงก์ให้ตอนนี้เลยเปล่าครับ
โอเค ใช่ใช่ ถ้าหรือไม่นักเรียนก็เข้า
อ๋อ
joinmyquiz.com ได้นะคะ แล้วก็ใส่รหัสเนี่ย 5474074 เดี๋ยวครูส่งลิงก์ให้นะคะ อ่ะ ส่งลิงก์ในกลุ่มนะ อ่ะ เข้าไปแล้วจ้ะ เข้ามาเลยจ้ะ ใส่ชื่อก่อนนะคะ
ครับ
เอาเริ่มเลยนะ สงสัยจะมีกันแค่นี้
ครับ เดี๋ยวมาเจอกัน
Are you ready?
ไม่โก้
อ้าว เริ่ม
ตรงไหนครับ
มา
Go
4 3 2
2
เริ่ม
1 อ่ะทำเลย
ยังบอกใจ
อันนี้ห้ามกิน
ทำของใครของมันนะลูก
ไม่ต้อง ความเท่า เทียมกันในสังคมหมายถึงได้
อะไรกูผิดไปแล้ว
ไหม หมอ เอาปิดอีกแล้ว
อ่ะ ลองทำของตัวเองก่อน
อยู่กัน ได้ศูนย์
ไปแล้ว
ข้อ2อาณาได้รับศึกษาพื้นที่ไม่น้อยกว่า12 ปีจะเป็นข้อใด
มันคือสีเขียวอ่ะ
หน้าที่การ
สีเขียวแปลว่าถูก
ก็ถูก เอ้ยถูกเลย
ปิดแล้วล่ะ
การกระทำ สิทธิอยู่โดยไม่ รับ
และการศึกษาที่
และไม่หมายถึงข้อใด
ไม่ส
ชีวิตหน้าที่เป็นข้อใด
ไม่เคยมีความหัวร้อนอย่างนี้ไง
รู้สึกเป็นบท
ผิดละ
หนูศูนย์ไปหมดทีละนั้นศูนย์ไปหมด
ยังไม่ถูกสักข้อเลย
กิจที่ต้องทำหมายถึงข้อใดบทบาทสถานภาพ
อย่าอ่านอย่าอ่านอย่าอ่าน
กำลัง
อย่าอ่านอย่าอ่าน
ศิลภาพ
หนูผิดอีกแล้วอ่ะ โอ้โหนี่ถ่ายไม่ดี บอกฟังคนอื่นผิด
มันยากจัง
การทำหน้าที่อย่างนี้ ก็ได้เป็น
ผมไม่ถูก
ที่ได้พา
<laughs>
ถูกเลย
สถานภาพทั้งหมด การเมืองอาชีพ
เริ่มไม่ไหวแล้วนะ
อ่ะ
อยู่โหลเลย
อานัท
อ่ะ อันนั้นอยู่โลเลย
อานัทได้
1,400
การศึกษา เราเอายังถูกอ่ะ
ห่างกันนิดเดียวห่างกันนิดเดียว อีกแค่50ก็จะเท่าละ
อ
อะไรเป็น
อ่ะใครยังทำไม่ครบทำให้ครบก่อนนะมันต้องทำให้ครบทุกข้อก่อนถึงจะสรุปผลได้
อะไร กินแล้วมันเหรอผมมันเหรอ แล้วตอนนี้ทำไมนะ
เดี๋ยวรอก่อนรอเราต้องรอให้เพื่อนทำให้ครบก่อน
โอ้
เห็นปิดก่อนปิดก่อนเอาใหม่ เห็นคำตอบเลยอ่ะ
ถูกปากเป็นตอบนะ ทุบทุบ ทุบ
ทันไหมทันไหมเมื่อกี้
เราจะมองนั่นนะเดี๋ยวทุบทุบได้คำตอบเลยนะ
ลืมอ่ะลืมปิดดูเรื่องก่อนนะดูชื่อเรื่องนะคะวันนี้เราก็จะมาเรียนกันต่อนะคะในเรื่องของ หน้าที่พลเมือง นะคะในวิชาสังคมศึกษาตลอดเลยค่ะ
พลเมือง
อ่ะ รู้จักหน้าที่ของตนเองนะคะ เคารพสิทธิของผู้อื่นของตนเองรักษา ระบอบการปกครอง แบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นมุขเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนแสดงความคิดเห็นแล้วก็ฟังความคิดเห็นผู้อื่นใช้หลักเสียงข้างมากในเหตุผล แล้วก็ให้ความเสมอภาคเท่าเทียมกันแล้วก็สร้างความเจริญให้ประเทศชาติคราวที่แล้วเราเรียนแค่นี้เนาะวันนี้เราจะมาต่อนะคะก็คือเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมของพลเมืองดี อันนี้สรุปมาสั้นๆเลยนะครูบอกว่าตัดเนื้อหาทั้งหมดทิ้งไปเลยนะคะเพราะว่าเรามีเวลาเรียนน้อยนะคะก็ทุกอย่างก็คือสรุปมาเอาแค่แบบว่า ความหมายความสำคัญแค่นั้นแหละนะคะ คุณธรรมที่เราใช้ ในการปฏิบัติก็คือ ในการอยู่ร่วมกันนะคะหลักธรรมก็คือสังคหวัตถุสี่รู้จักสังคหวัตถุสี่ไหมเอ่ย สังคหวัตถุสี่ก็คือธรรมในการสงเคราะห์คือธรรมที่เราอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะก็คือมีคำว่าทาน ทานทออานทานรู้จักทานไหมคะ ทานคืออะไรลูก <laughs> ไม่ใช่ การกินทานไม่ใช่รับประทานทานคือการให้ทาน <laughs> ทานคือการให้นะคะอันที่หนึ่งคือทานการให้เราเวลาเราอยู่ร่วมกันเราก็ต้องรู้จักให้รู้จักแบ่งปันถูกไหมคะ เอ้ย <laughs> สองก็คือปิยวาจา รู้จักปิ ยวาจาไหม ปิยวาจาวาจาคืออะไรลูก คำพูดปิยะก็คือปิยะแปลว่าอะไรนะเป็นที่รักคำพูดที่ดีนั่นเองเวลาเราอยู่ร่วมกับคนอื่นเราก็ มีการสื่อสารด้วยคำพูดที่ไพเราะคำที่สุภาพถูกไหมไม่มีใครชอบฟังคนบ่นคนด่าถูกไหมคะ หนูชอบไหมเวลามีคนมาบ่นมาด่าหนูอ่ะ ไม่มีใครชอบเนาะเวลาเราอยู่ร่วมกับคนอื่นก็เช่นเดียวกันนะคะเราก็ต้อง พูดจาดีๆพูดจาดีๆ ด้วยกันนะคะเราจะได้อยู่ด้วยกันได้มีความสุขรักกันนั่นเองทานปิยวาจาแล้วก็ อัตถจริยา สมานัตตตาโอ้โหมีอันเยอะมากเลยนะอันนี้เป็นสังขาวัตถุสีก็คือการประพฤติปฏิบัติตนให้ เสมอต้นเสมอปลายนะคะ มีความเสียสละ มีความมีน้ำใจความกตัญญูกตเวที ความซื่อสัตย์สุจริต ความรับผิดชอบความเอื้อเฟื้อเป็นต้นคือมีเยอะมากเลยนะคะคำที่เราต้องเวลาเราใช้ในการอยู่ร่วมกันเพื่อที่จะเป็นพลเมืองดีเนี่ยเราต้องมีคำนึงถึงเรื่องพวกนี้ทีนี้มาดูเรื่องสถานภาพบทบาทของพลเมืองดี เรามาดูคำว่าสถานภาพก่อนเนาะ สถานภาพคืออะไร สถานภาพก็คือตำแหน่งทางสังคม นะคะ ประกอบด้วยสถานภาพที่ โดยกำเนิดสถานภาพนี้ได้มาโดยกำเนิดคือเกิดมาแล้วเราเลือกไม่ได้นั่นเองนะคะเราเป็นเลยนะคะเรียกว่าสถานภาพเนาะ ก็คือเช่นอะไรบ้างเพศ สัญชาติ เชื้อชาติ มีอะไรอีก ใช่แล้วก็สถานภาพที่ได้มาภายหลังก็คืออาชีพนะคะก็คือเป็นแพทย์เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเงี้ยก็คือเป็นอาชีพเป็นการศึกษาเป็นอาชีพแล้วก็อะไรอีกนะ <laughs> อะไรที่เราได้มาทีหลังนะการสมรสใช่ไหมเป็นการเป็นพ่อเป็นแม่การเป็นบิดามารดาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราจะเป็นได้ก็ต่อเมื่อเรามีลูกใช่ไหมเราจะเป็นสามีภรรยาได้แล้วก็ต่อเมื่อเราแต่งงานอันนี้คือได้มาทีหลัง ส่วนทางเพศทางอายุทางสัญชาติเชื้อชาติเนี่ยได้มาแต่กำเนิดแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องสถานภาพทางวงศาคณาญาติด้วยนะ อันนี้เราได้มาทางสายเลือดถูกไหมเราเกิดมาเราก็เป็นญาติกันอย่างเงี้ยแล้วมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แล้วก็ สถานภาพทางชนชั้น ทางชนชั้นหมายความว่าเราเกิดในชนชั้นนี้หรือบางคนเกิดในชนชั้นพระมหากษัตริย์อย่างเงี้ยเขาเกิดมาเขาก็เป็นชนชั้นนั้นนะคะแต่เขาอาจจะเปลี่ยนแปลงภายหลังได้ ต่อมาคำว่าบทบาท บทบาทคืออะไร การทำหน้าที่ตามสถานภาพที่มีอยู่นะคะอย่างเช่น เราเป็นนักเรียน มีหน้าที่เรียนหนังสือ ใช่สถานภาพและบทบาทเนี่ยจะเป็นสิ่งที่คู่กันนะคะ เวลาพูดถึงสถานภาพให้นึกถึงบทบาทคำว่าบทบาทด้วยนะคะเรามีสถานภาพอะไรบทบาทของเราก็ต้องสอดคล้องกับสถานภาพอย่างเช่นครูมีสถานภาพเป็นครูบทบาทของครูก็คือการทำหน้าที่ของครูก็คือทำหน้าที่สอนนักเรียนนั่นเอง ถ้าสมมติว่าครูอยู่ที่บ้านครูมีสถานภาพเป็นแม่ใช่ไหมคะเป็นมารดาบทบาทของแม่คืออะไรบ้าง ดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมประมาณนี้แหละ หลายๆอย่างเนาะเราคนหนึ่งเนี่ยมีหลายสถานภาพได้ไหม ได้ เราอย่างเราเนี่ยนักเรียนเนี่ยมีสถานภาพเป็นอะไรคะ เป็นลูกใช่ไหมเป็นบุตร แล้วบทบาทของลูกคืออะไรแบบเนี้ยมีสถานภาพเป็นนักเรียนบทบาทของนักเรียนคืออะไรแบบเนี้ยนะ โอเคเข้าใจคำว่าสถานภาพกับบทบาทนะ สถานภาพคือตำแหน่งทางสังคมบทบาทคือการทำหน้าที่ตามสถานภาพที่มีอยู่นะคะให้จำความหมายตรงนี้เอาไว้นะ ต่อมา พูดถึงคำว่าสิทธิเสรีภาพเสมอภาคและหน้าที่ คำว่าสิทธิดูคำว่าสิทธิก่อนเนาะตอนนี้เราจะได้ยินบ่อยเพราะว่าคนมาเรียกร้องสิทธินู่นนี่นั่นนะคะสิทธิคืออะไร อำนาจ อันชอบธรรมที่บุคคลพึงมี อำนาจอันชอบธรรมนะคะคือสิทธิคืออำนาจนะคะสิทธิหมายถึงอำนาจที่เรามี นะอย่างเช่นอะไรบ้าง สิทธิเสมอภาคกันนะคะสิทธิคืออำนาจที่ทุกคนมีเท่าๆกัน สิทธิที่มีเท่ากันนั่นเอง สิทธิได้รับ การคุ้มครองในครอบครัว สิทธิยื่นเรื่องร้องทุกข์เรื่องราวร้องทุกข์นะคะเรามีสิทธิ์ว่าเราสมมติว่าเราเกิดปัญหาเราก็มีสิทธิ์ที่จะไปแจ้งไปโรงพักไปแจ้งความอย่างเงี้ยว่าเราได้รับปัญหานู่นนี่นั่นเรามีสิทธิ์ที่จะทำได้สิทธิได้รับการคุ้มครองในทรัพย์สินสมมติว่าทรัพย์สินเราหายใช่ไหมกฎหมายก็คุ้มครองเราว่า แล้วถ้าเรามีคนมาขโมยไปสมมติว่ากิ๊กไปขโมยตังอานัทอย่างเงี้ยอานัทก็ได้รับความคุ้มครองถูกไหมกฎหมายก็จะคุ้มครองทรัพย์สินของอานัทนะก็ไปแจ้งความร้องทุกข์แจ้งตำรวจไปจับ <laughs> โอเคประมาณนี้ ต่อมาสิทธิเด็ก <laughs> สมมุติค่ะ สิทธิเด็กนะคะ ตามอนุสัญญาเด็กนะแบ่งเป็น1สิทธิในการมีชีวิตรอด2สิทธิด้านการศึกษา3สิทธิได้รับการปกป้อง4สิทธิ ที่จะมีส่วนร่วมนะคะเด็กเนี่ยมีสิทธิตามอนุสัญญาเด็กนะคะอันนี้มันเป็นอนุสัญญาสากลนะคะที่ร่วมกันทั่วโลกก็คือเด็กอ่ะจะต้องได้รับการ ได้มีชีวิตรอดนะคะก็คือถ้าเด็กเกิดมาแล้วเนี่ย เขามีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตรอด เราไม่มีสิทธิ์ไปฆ่าเขาถึงแม้ว่าเราจะเป็นแม่หรือเป็นพ่อหรือเป็นผู้ให้กำเนิดนะคะสมมติว่านักเรียนเคยได้ยินข่าวไหมที่คนคลอดลูกออกมาแล้ว เขาไม่อยากนะเขาไม่อยากมีภาระ แล้วเขาก็ไปไงคะ เอาลูกไปทิ้งขยะมั่งแหละเอาห่อใส่ถุงดำไปทิ้งอย่างเงี้ยได้ไหม ทำไม่ได้ค่ะผิดกฎหมายนะคะแบบนี้คือเด็กนะมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตรอดไม่ว่าเขาจะเกิดมาด้วย ความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะต่อมาสิทธิด้านการศึกษา ก็คือเด็กทุกคนจะต้องไหมคะ ได้เรียนหนังสือใช่ แล้วปัจจุบันเนี่ย ประเทศเราก็คือมีสิทธิในการศึกษาให้เด็กเนี่ยได้เรียนฟรี ได้เรียนฟรีกี่ปีคะ15 ปีน่าจะรวมอนุบาลด้วยเนาะอนุบาล3 ปี แล้วก็มันมีการศึกษาภาคบังคับด้วยนักเรียนภาคบังคับก็คือป.1 ถึงม.3 นะคะ การศึกษาภาคบังคับเนี่ยนักเรียนมีสิทธิ์จะต้องได้เรียนนะคะ แต่คนที่ถูกบังคับคือ ผู้ปกครอง เด็กมีสิทธิ์ได้รับการศึกษาส่วนผู้ปกครองมีหน้าที่ให้การศึกษาก็คือจะต้องพาลูกออกมาเข้าเรียนนะคะถ้าใครไม่พาลูกมาเข้าเรียนเนี่ยจะโดนจับด้วยแหละ ต่อมา ข้อที่3สิทธิ์ <laughs> ไม่ผิดมันไม่ผิดศีลมันผิดกฎหมาย ข้อที่3สิทธิได้รับการปกป้องนะคะ เด็กอ่ะถ้าเกิดว่าสมมติว่าอยู่ในบ้านอ่ะโดนพ่อแม่ทำร้ายร่างกายเนี่ยเด็กจะได้รับการปกป้องนะโดยพวกมีจะมีอะไรนะหน่วยงานที่เขาคุ้มครองเด็กอ่ะ เด็กไม่ควรจะถูกทำร้ายเกิน เรียกว่าอะไรเกินกว่าเหตุนะคะบางคนเนี่ยโดนพ่อแม่ทารุณนะคะบางคนเคยได้ยินข่าวไหมที่ว่าโดนล่ามโซ่โดนขัง บางคนโดนกระทั่งเอาเตารีดไป นาบหลังอะไรเงี้ยโดนตีโดนซ้อมจนแบบว่าร่างกายบอบช้ำบางคนถึงขั้นเป็นไงคะเสียชีวิตก็มี แบบเนี้ยคือเด็กจะได้มีสิทธิ์ได้รับการปกป้องนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ทำร้ายเด็กก็คือมีความผิดแม้ว่าจะเป็นพ่อหรือแม่ ต่อมา สิทธิ์ที่จะมีส่วนร่วม เด็กเนี่ยมีสามารถที่จะเข้าร่วมในกิจกรรมทางสังคมต่างๆได้นะคะโอเค ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2540เนี่ยให้ความสำคัญแก่สิทธิเด็กก็คือการคุ้มครองแรงงานเด็กเมื่อก่อนมันไม่มีนะคะนักเรียนเมื่อก่อนเนี่ยเด็ก ต้องไปทำงานใช้แรงงานนะคะใช้แรงงานหนัก การคุ้มครองแรงงานเด็กนะคะแล้วก็การศึกษาการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้แก่เด็กเนี่ยซึ่งตอนนี้นักเรียนอยู่ในการศึกษาขั้นพื้นฐานนะรู้ยังขณะที่เรียนกับครูนี้ <laughs> ก็เช่นกันหนูอยู่ในระบบการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะเพราะฉะนั้นก็คือจะต้องได้รับการเรียนการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ใครที่พยายามหลบไม่ยอมเข้าเรียนหรือว่าไม่เข้ามาอยู่เนี่ย ก็น่าสงสารนะ เพราะว่าเขาจะไม่ได้รับการศึกษา โอเคต่อมา คำว่าเสรีภาพนะคะ เสรีภาพก็คือการกระทำตามสิทธิที่มีอยู่ โดยไม่ละเมิดผู้อื่นทุกคนมีเสรีภาพใช่ไหมคะในประเทศไทยเนี่ยในหลักประชาธิปไตยเนี่ยทุกคนมีเสรีภาพแต่ไม่ใช่ว่าจะทำเสรีภาพได้ตามอำเภอใจถูกไหม เสรีภาพของเราอ่ะ จะมีตามสิทธิ์ที่เรามีแล้วก็ต้องไม่ไปละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพของผู้อื่นด้วย นะคะ แล้วก็ไม่ขัดต่อกฎหมายด้วยนะคะ มีอะไรบ้างอย่างเช่น เสรีภาพในการเลือกถิ่นที่อยู่ ในประเทศไทยนี้หนูจะไปอาศัยอยู่ที่ไหนก็ได้นะคะ แต่ว่า จะต้องไม่ไปอยู่ที่ที่มีเจ้าของ ใช่ไหม ทุกคนมีเลือกสิ่งที่อยู่ได้ แต่ว่าเราก็ต้องไม่ไปละเมิดสิทธิผู้อื่นนะ เช่นเราจะไปสร้างบ้านตรงเนี้ย เราก็ต้องซื้อมาด้วยการถูกกฎหมาย ไม่ใช่ว่าไปขโมยเขาอยู่แบบเนี้ยไม่ได้ ต่อมาสิทธิเสรีภาพไม่ใช่สิทธิเสรีภาพในเคหสถาน เคหสถานคืออะไรใครตอบได้บ้าง เคหสถาน ง่ายๆเลย คือบ้านนะคะ บ้านนะจ๊ะ เคหะ เคหะนะจำไว้นะคำว่าเคหะแปลว่าบ้านนะลูกนะ เคหะแปลว่าบ้านนะลูกนะ เคหสถานก็คือในเขตพื้นบ้าน เขตบริเวณบ้านของเรา เส <laughs> รีภาพในบ้านของตัวเองนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์หนูจะทำอะไรก็ได้ในบ้านของหนูนะ ต่อมาอันที่3เสรีภาพในการเดินทาง ทุกคนสามารถเดินทางไปไหนมาไหนก็ได้นะคะ ไม่มีใครมาแบบว่าห้ามเราไปไหนได้ไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องไม่ละเมิดด้วยนะ <laughs> ต่อมา เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นได้ไหม ได้ แต่ว่าต้องไม่ละเมิดผู้อื่น มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นได้ แต่ต้องไม่ไปด่าเขา อย่างเช่น นักเรียนสามารถ แสดงความคิดเห็นเรื่องนายกรัฐมนตรีได้ เรื่องลุงตู่ได้ใช่ไหมทุกคนตอนเนี้ยกำลังพูดถึงนายกรัฐมนตรี เราแสดงความคิดเห็นได้ แต่เราต้องไม่ละเมิด ต้องระวังนะคะ เพราะว่ามันมีกฎหมายอยู่ เขาควรจะทำอย่างนี้นะ เขาทำแบบนี้ไม่ถูกนะ แบบเนี้ย แต่เราจะไปด่าเขาด้วยคำหยาบคายได้ไหม ไม่ได้ เขาฟ้องได้นะคะ เขาฟ้องได้ระวังไว้นะ ครูอยากจะเตือนนักเรียนเพราะว่าหลายคนเนี่ยเห็นคนอื่นทำไง แล้วคิดว่ามันทำได้ แต่จริงๆถ้าเกิดว่าเขาเอาเรื่องจริงๆนะ เราไปละเมิดเขาเนี่ย ไปดูหมิ่นประมาทอะไรเงี้ย เราก็จะผิดกฎหมาย เราอาจจะต้องเสียค่าปรับ ต่อมา เสรีภาพในการประกอบอาชีพที่ไม่ขัดต่อกฎหมาย ทุกคนมีสิทธิ์ในการประกอบอาชีพ แต่ต้องเป็นอาชีพที่เป็นไงคะ เก่งมาก สุจริตนะคะ อย่างเช่นอะไรบ้างที่เป็นอาชีพสุจริต ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อย โอเค ขายของแต่ของนั้นต้องเป็นด้วย <laughs> ของนั้นต้องไม่ผิดกฎหมายด้วยนะ ขายยาบ้าได้ไหม ไม่ได้ ขายอาหารตามสั่งเนี่ยได้ ขายยาพารา ขายได้แต่ว่า เราจะต้องมีใบอนุญาต เพราะว่าเราไม่ใช่เภสัชกรนะคะ เราต้องเป็นเภสัชกร ทำอะไรอีก ข้าราชการมีใครอยากเป็นข้าราชการไหม กิ๊กอยากเป็นทหารทหารก็เป็นข้าราชการนะคะโอเคต่อมา ความเสมอภาคเสรีภาพเมื่อกี้รู้แล้วนะความเสมอภาคก็คืออะไรคะ เสมอก็คือเท่านะคะ คือความเท่าเทียมกันในสังคมนั่นเองมีความเสมอภาคด้านอะไรบ้าง หนึ่งเสมอภาคในความเป็นมนุษย์ ทุกคนเป็นมนุษย์เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นพี่เมฆไม่ต้องอยากเป็นมนุษย์เพราะพี่เมฆเป็นมนุษย์อยู่แล้วนะคะ ห <laughs> รือพี่เมฆเป็นมนุษย์ต่างดาวอันที่สองก็คือความเสมอภาคตามกฎหมายทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน ความเสมอภาคด้านการเมืองทุกคนมีสิทธิทางการเมืองเท่ากันนะคะความเสมอภาคในด้านโอกาสทุกคนมีโอกาสต่างๆเท่ากันเป็นต้นนะคะนี่คือยกตัวอย่างความเสมอภาคนะ ต่อมา คำว่าหน้าที่ หน้าที่คืออะไรคะ กิจที่ต้องทำ หน้าที่ก็คือกิจที่ต้องทำนะคะ ไม่ทำได้ไหม ไม่ได้ถูกต้องค่ะถ้าพูดถึงคำว่าหน้าที่ไม่ทำไม่ได้ไม่ทำเป็นความผิดนะคะแต่ถ้าพูดถึงบทบาทปุ๊บบทบาทเนี่ยไม่ทำก็ได้นะคะ แต่มันไม่ดี <laughs> บทบาทอะไม่ทำก็ได้แต่มันไม่ดีแต่หน้าที่เนี่ย ไม่ทำไม่ได้เลยถือเป็นความผิดนะคะ หน้าที่อะไรบ้าง อันดับแรกก็คือหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมายนะคะทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎหมายไม่ปฏิบัติตามกฎหมายได้ไหม ไม่ได้เดี๋ยวโดนจับนะคะผิดกฎหมายนะต่อมาหน้าที่รักษาไว้ซึ่งการปกครอง ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะคะเราต้องรักษาระบอบการปกครองของเราไว้แล้วก็อันที่สามหน้าที่ในการใช้สิทธิ์ไปเลือกตั้ง แต่ว่าตอนนี้นักเรียนเลือกตั้งได้ยัง ยังต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะไปเลือกตั้งได้ ใช่เก่งมากนะคะอายุ18ปีบริบูรณ์นะคะ18ครับผมกิ๊ก <laughs> แต่ว่าเราสามารถเลือกตั้งในแบบว่าในระดับห้องเรียนได้ในระดับโรงเรียนได้ก็คือเลือกตั้งอะไรคะเลือกตั้งหัวหน้าห้องเลือกตั้งประธานนักเรียนอย่างเงี้ยเราเลือกตั้งได้นะ ทุกคนก็มีสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์เท่ากันต่อมา หน้าที่ก็คือหน้าที่อันต่อมาคือหน้าที่ป้องกันประเทศและพัฒนาประเทศนะคะทุกคนเนี่ยอยู่ในประเทศไทยหน้าที่ในการเป็นพลเมืองไทยที่ดีก็คือเราก็ต้องปกป้องประเทศของตัวเองด้วยนะไม่ใช่ทำลายประเทศตัวเองนะเราอยากให้ประเทศไทยเจริญเราก็ต้องปกป้องแล้วก็พัฒนา ทีนี้ ยังอยู่ใช่ไหม กิ๊ก จ๋า เมฆ อานัทหมอกโอเค ข้อแรกนะคะเราจะสุ่มถามคำถามนะคะจะหมุนแล้วนะ แตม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  มี5คนวันนี้คนแรกก็คือ ใครอะ เมฆค่ะเมฆ โอเคเมฆนะคะ พี่เมฆมีคำถาม10ข้อ เลือกคำถามค่ะ1 ถึง 10เอาคำถามอะไรดี ข้อ9 ข้อ9ค่ะถามว่า เอาอ่านหน่อย ข้อใด ไม่ใช่สถานภาพโดยกำเนิด 1 สถานภาพทางการศึกษา 2 สถานภาพทางเชื้อชาติ 3 สถานภาพทางเพศและ 4 สถานภาพทางท้องถิ่นพี่เมฆตอบ เฉลย สถานภาพ ไม่ใช่สถานภาพโดยกำเนิดก็คือ สถานภาพทางการศึกษา โอเคไม่ได้คะแนนนะคะ เมื่อกี้พี่เมฆตอบข้อ4สถานภาพทางท้องถิ่นหมายความว่า เราเกิดภาคไหนเราก็จะเป็นคนที่มีท้องถิ่นอยู่ภาคนั้นเราเลือกไม่ได้นะคะอันนี้มันได้มาโดยกำเนิดนะ อ่ะต่อมาหมุนใหม่เหรอ หมุนแล้วนะ ได้แก่ เด็กชายกิ๊กโอเค กิ๊กครับเอาข้อไหน ข้อ9ไปแล้ว กิ๊กเอาข้อ1นะ ข้อ1ค่ะเอาอ่านคำถาม การกระทำตามสิทธิ์ที่อยู่โดยไม่ละเมิด ผู้อื่นและไม่ขัดต่อกฎหมายหมายถึงข้อใด ข้อ1สิทธิข้อ2หน้าที่3เสรีภาพ4สถานภาพ ข้อ3เสรีภาพเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง เก่งมากกิ๊กได้1คะแนน <laughs> หมุนต่อนะคะเหลือใคร แทนแทนแทน อ้าว พี่หมอ พี่หมอครับเอาข้อไหนคะข้อ1กับข้อ9ไปแล้ว คำถามข้อที่2ถามว่า ตำแหน่งทางสังคม หมายถึงข้อใด สถานภาพเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง สุดยอด ต่อไปนะจ๊ะ เหลือใครเหลือ2คน จีรนันท์ยังอยู่ไหมเนี่ยอานัทยังอยู่นะ เหลือ2คนไปแล้ว อ้าวเด็กหญิงจ๊ะจ๋า จ๊ะจ๋าอ ไหม โอเคจะอยู่แล้วก็ต่อด้วยอานัทเลยนะเพราะว่าเหลือคนเดียว เอาหมุนให้หน่อยหมุนให้อานัทหน่อย <laughs> หมุนอยู่คนเดียวจ้า <laughs> โอเค ครบนะคะจะก่อนนะ อาจารย์ข้อไหนคะข้อ1 2 9ไปแล้ว คำถามข้อที่3แต่ถามว่า ความเท่าเทียมกันในสังคมหมายถึงข้อใด สิทธิหน้าที่เสรีภาพความเสมอภาค อ่านคำถามใหม่อีกรอบนึง ความเท่าเทียมกันในสังคมหมายถึงข้อใดให้ตอบใหม่ เท่านะเท่าเทียมนะ สิทธิหน้าที่เสรีภาพหรือความเสมอภาค หน้าที่เป็นคำตอบที่ <laughs> จ๋าจ๋าไม่ได้ฟังครูใช่ไหมความเท่าเทียมเท่าเทียมนะคะเท่าก็คือเสมอใช่ไหม เท่าก็คือเสมอเสมอภาคนะคะเท่าเทียมกันนะ หน้าที่นะเป็นสิ่งที่ต้องทำอ้าวต่อไปอานัทคะอานัทยังอยู่ไหมเอาอานัทเลือกคำถามสุดท้ายค่ะเลือกหนึ่งข้อ คำถามที่4กิจที่ต้องทำหมายถึงข้อใด หมายถึงอะไรคะเอาลืมสิทธิหน้าที่บทบาทสถานภาพ อานัทตอบว่า กิจที่ต้องทำคือหน้าที่เป็นคำตอบที่ ถูกต้องอานัทถูกแล้วนะอานัทถูกแล้วเก่งมากนะคะ ปรบมือให้ด้วยนะ อ่ะจบแล้วจ้ะเดี๋ยว แบบทดสอบวันนี้ครูก็ส่งเดี๋ยวส่งไปใหม่นะคะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนที่มาเรียนวันนี้ค่ะบ๊ายบาย See you อ๋อเจอกันวันศุกร์นะคะวันศุกร์นะ